Nammon นับวันเนี่ย หนูยิ่งจะเป็นเหมือนผู้ชายมากขึ้นมากขึ้นเลยนะ ไม่ใช่นะหนู หนูคือกุลสตรีนะคะ หืม อ้าว จะเป็นยังก็เป็น ขอให้เป็นเด็กดีก็พอแล้ว ขอให้เป็นคนดีก็พอแล้ว <laughs> ประเด็นคือผมยังไม่ยาว ถ้าผมยาวแล้วจะดูออกอยู่ว่าเป็นผู้หญิง มาเลยแล้ว Nammon ไปแล้วเด้อบัดนี้ เว้ย เว้ย เด็กน้อยสำรวจโลก เด็กตูดแอน อะเด็กตูดแอน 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 เฮ้ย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  มา เอา สิไปเหิกขึ้นนี่ยังเสือตัวของนะแม่ ตัวของเป็นผู้หญิงแม่ มาเลยแล้ว มา สิกำห้นถอดแต่เกือบตัวของนี่นี่ กลัวสินั่งได้ซื่อๆ ประมาณสองวิ <laughs> นั่งเฉยๆในลูกเอ้ย พ่อก็ปวดหลังปวดแอวนำแล้วนี่ เชอะ เชอะ เชอะอีกดิ เชอะอีกดิ อืม <laughs> บ่อยู่ซื่อๆ กำลังไปกำลังเป็น เมื่อยแล้วผู้เลี้ยง เอาเอาเอา <laughs> ข้าวไม่ค่อยกินนะครับทุกคน ส่วนใหญ่จะกินแต่นม ผลไม้ก็ไม่ค่อยชอบ ขนมก็เล็กน้อย แต่ส่วนใหญ่จะไปหนักที่นม แม้กระทั่งน้ำเปล่ายังไม่กินเลย Nammon เธอมันคือผู้กินยาก <laughs> เมื่อเช้าไปกินข้าวกับไข่เจียว ตับไก่ ที่เป็นของเด็กนะครับ <coughs> ตาเอก่อน หวัดดีก่อน หวัดดีเร็ว บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว นอนก็กลางวันนอนครั้งเดียว แต่ประมาณสามชั่วโมง กลางคืนก็นอนตั้งแต่ประมาณทุ่มหนึ่งจนถึงตีสี่ ตีห้า หกโมง เจ็ดโมง แปดโมง เก้าโมง สิบโมง <laughs> เวลาตื่น โอ้ย มีแต่ร่องรอยนะครับ นักต่อสู้ นักรบตัวนี้ มีแต่ร่องรอย จมูกกะบิ่น ขากะบาด แขนก็มีแต่ตุ่ม ขาก็มีแต่ตุ่ม เออน่ะเพิ่น เพิ่งอาบน้ำแล้ว สดชื่น ยามมื้อเช้า เมื่อวานฝนตกหนักมาก เป็นอีหยัง <laughs> เป็นอีหยังนะ ผู้ใดเว้านำ แก้มก็มีแต่รอยยุงกัดเว้ย บาดเบิด เด็กน้อย นั่นล่ะนั่นล่ะหม้องตุ่มนั่นล่ะ ตุ่มเจ้าของนั่นน่ะ มันตุ่มอิหยังกะด้อกะเดี้ยแท้เบิ่งดู อืม โอ้ย แผลเป็น ผู้สาวขาบาด วาย วาย ดูดิ ดูจมูกดิ นี่นี่ สิเก็บเก้าอี้เขา <laughs> เก็บบ่ได้หนัก อืม อยู่ผู้เดียวเนี่ยแหละ เพราะว่าเกิดปีเดียว คนเดียว <laughs> เลยไม่ค่อยมีเพี้ยน อย่าไปกินเด้อ หินเด้อนะ อย่าไปกินเด้อลูก <coughs> Nammon ไป ไป